สวัสดีค่ะ พบกันค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ คลิปนี้ค่ะ คุณครูจะมาเฉลยการบ้านนะคะ ในแบบฝึกหัดค่ะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ไปจนถึงหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ในแบบฝึกหัดค่ะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เขาบอกว่าแสดงวิธีคิดและหาคำตอบนะคะ แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสี่ ข้อที่หนึ่งนะคะ ต้นออกแบบลวดลายกระเบื้องปูห้องนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งยาวด้านละ ยี่สิบ เซนติเมตร โดยใช้กระเบื้องสองสีนะคะ ปูสลับกันเป็นชั้นๆ ดังรูปก็คือรูปตรงนี้นั่นเอง ถ้าปูพื้นห้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ สาม เมตรนะคะ ต้นต้องใช้กระเบื้องสีละกี่แผ่น ดังนั้นคำตอบจะมีสองคำตอบก็คือจะมีกระเบื้องสีเขียวแล้วก็กระเบื้องสีเหลืองใช่ไหมคะ ว่าจะต้องใช้ละ กี่แผ่น สาม เมตร ตรงนี้เราจะต้องทำการแปลงด้วยนะ เรามาดูค่ะ วิธีคิดของเรานะ วิธีคิดนะคะ พื้นห้องค่ะที่ปูเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สาม เมตร ก็คือ สามร้อย เซนติเมตรนั่นเอง แสดงว่าจะต้องปูทั้งหมด เอา สามร้อย เซนติเมตรนะคะ มาหารกับ ยี่สิบ ก็คือจำนวนความยาวของกระเบื้องแต่ละแผ่นใช่ไหม สิบห้า ชิ้น โอเค เรามาดูนะคะว่าแต่ละชิ้นจะเป็นยังไงบ้าง อยากให้ตีตารางอย่างนี้นะคะ จะมีทั้งหมดเท่าไหร่นะ ที่เขาจะถาม เขาถามว่า ชั้นที่เท่าไหร่นะคะ ชั้นที่หก ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหม มีทั้งหมด หก ชั้นนะ ชั้นที่หนึ่ง ดูค่ะ สีเหลืองนะคะ มีแค่อันเดียว สีเขียวมีไหม ไม่มี ต่อไปค่ะ ชั้นที่สอง มีสีเหลืองไหม ไม่มีนะคะ ก็คือสีเหลือง สีเขียว สีเหลือง สีเขียว สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีการเอาสีเหลืองมาใส่กับสีเขียวนะ แต่จะเป็นในชั้นที่สองนะคะ ต้องเป็นสอง ทำไมต้องเป็นสองคะครู เพราะว่า หนูดูที่ สีแดงนะคะ ที่เขาวงรอบให้ มันจะเพิ่มมา มันจะเพิ่มมาเท่าไหร่คะ มันจะเพิ่มมาสองนั่นเอง เพราะว่าของเดิมก็คือตรงนี้ที่กากบาทไว้ก็คือเหมือนกับยกชั้นที่หนึ่งมา ที่มาเพิ่มใหม่ก็เป็นสองนะคะ ก็หนึ่งบวกสองกลายเป็นเท่าไหร่ เป็นสามค่ะ ชั้นที่สามนะคะ ยกจำนวนของแผ่นสีเขียวนะคะ มา บวกเข้าไปอีกสอง เพราะตรงนี้มันจะเป็นสองฝั่งเพิ่มขึ้นทีละแผ่นเป็นห้านะคะ บวกกันได้ห้า สีเขียวมีไหม ไม่มีนะคะ ต่อไปค่ะ สีเหลืองนะคะ แถวที่สี่มีไหม ไม่มี เราจะต้องทำไงคะ ก็สี่บวกกับสามเป็นเจ็ดแถวที่ห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะตามตารางที่คุณครูทำไว้ให้เรานะ ต่อค่ะจะได้ จะได้ว่าถ้าปูกระเบื้องสิบห้าชั้นนะคะสิบห้าชั้นจะต้องปูกระเบื้องสีเหลืองเท่าไหร่ ก็คือมันจะเป็นเลขคี่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสามและสิบห้านะคะก็คือจำนวนชั้นกระเบื้องสีเหลือง โดยชั้นที่เจ็ดค่ะก็เป็นชั้นที่เจ็ดบวกกับหก หกมาจากไหนก็คือเราจะต้องลดลงหนึ่งจำนวนของจำนวนชั้นนะคะก็คือหก เจ็ดลบหนึ่งก็จะเหลือหกก็บวกกันเป็นสิบสาม ชั้นที่เก้านะคะก็เป็นชั้นที่เก้าลดลงมาหนึ่งเป็นแปด แปดบวกกับเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเอ็ดก็สิบเอ็ดบวกสิบเป็นยี่สิบเอ็ด สิบสามก็สิบสามบวกสิบสองเป็นยี่สิบห้า และชั้นสุดท้ายค่ะชั้นที่สิบห้า สิบห้าบวกกับสี่เป็นยี่สิบเก้านะคะอันนี้ก็คือจำนวนกระเบื้องสีเหลืองนะคะที่เราจะต้องปูดังนั้นค่ะกระเบื้องสีเหลืองทั้งหมดนะคะก็เอาผลบวกนะคะมาบวกกันมารวมกันนั่นเองก็จะเป็นจำนวนกระเบื้องสีเหลืองทั้งหมดนะคะที่เราจะต้องใช้ในการปูกระเบื้องนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแผ่นนะคะเราได้คำตอบกระเบื้องสีเหลืองแล้วใช่ไหมต่อไปเราจะมาหาสีเขียวสีเขียวจะเป็นเลขคู่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่นะคะ ก็ชั้นที่แปดมีอะไรคะก็เหมือนกันกับบวกชั้นที่เจ็ดนะคะก็คือ จำนวนชั้นที่แปด บวกกับ ตรงนี้ก็คือลดลงจากจำนวนชั้นก็คือแปดลบหนึ่งก็จะเหลือเจ็ดเป็นสิบห้านะคะก็บวกกันไปเรื่อยๆค่ะชั้นที่สิบ สิบบวกกับเก้าเป็นสิบเก้า สิบ สิบสองนะคะสิบสองบวกสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสาม สิบสี่ค่ะก็คือสิบสี่บวกกับสิบสามเป็นยี่สิบเจ็ดนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะกระเบื้องสีเขียวทั้งหมดก็คือเอาผลรวมนะคะมาบวกกันผลรวมแต่ละชั้นนะคะมาบวกกันเป็นหนึ่งร้อยห้าแผ่นก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ กระเบื้องสีเหลืองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแผ่นและกระเบื้องสีเขียวเป็นหนึ่งร้อยห้าแผ่นค่ะเราเปิดแบบฝึกหัดต่อนะคะไปที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเลยค่ะ เรามาดูต่อนะคะในข้อที่สองแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะคะโจทย์มีอยู่ว่าร้านขายโอท็อปนะคะจัดเรียงหมอนขวางค่ะเป็นชั้นนะคะลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าหมอนขวางภาษาบ้านเราก็จะเรียกว่าหมอนสามเหลี่ยมไว้อิงใช่ไหมคะ มีทั้งหมดสองคำตอบนะคะเราจะต้องหาด้วยกันทั้งสองคำตอบคำตอบที่หนึ่งนะคะ ต้องการเรียงแปดชั้นต้องใช้หมอนกี่ใบ คำตอบที่สองถ้ามีหมอนหนึ่งร้อยใบจะต้องเรียงได้ทั้งหมดกี่ชั้นและชั้นล่างสุดมีกี่ใบ มีสูตรคำนวณค่ะ ตรงนี้นะคะ สังเกตไหมคะว่ามันจะเป็นหนึ่งชั้นใช่ไหมคะ รูปที่หนึ่งก็หนึ่ง รูปที่สอง มันจะมีสีให้เราแตกต่างกันนะคะ รูปที่สอง มองข้ามสีแดงไปก่อนนะ มาเพิ่มหนึ่ง สอง สามนะคะ แสดงว่าฐานนะคะ เราจะต้องบวกเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นชั้นที่สอง บวกเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นสามนะคะ เรามาดูวิธีคิดนะคะ ให้ตีตารางค่ะ สามช่องจะมีจำนวนชั้น แล้วก็อะไรคะ ก็จำนวนหมอนแล้วก็รวมนะคะ เรามาดูค่ะ ชั้นที่หนึ่งมีหนึ่ง หนึ่ง รวมเป็นหนึ่ง ชั้นที่สองนะคะ คุณครูบอกแล้วว่าจะต้องบวกกัน แล้วก็เอาไปรวมกันด้วยชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่หนึ่งมีหนึ่ง ชั้นที่สองมีสาม ก็เอามารวมค่ะ หนึ่งบวกสามเป็นสี่นะคะ ตรงรวมเราจะต้องบวกกันทั้งหมดของจำนวนชั้นนั้นนะคะ ชั้นที่สามนะคะ ชั้นที่หนึ่งมีหนึ่ง ชั้นที่สองมีสาม ชั้นที่สามมีเท่าไหร่ มีห้านะคะ แสดงว่าต้องมีการคูณสองเข้าไปด้วย ก็เอามาบวกกันค่ะ หนึ่งบวกสามบวกห้าเป็นเก้านะคะ ชั้นที่สี่ค่ะ ชั้นที่หนึ่งมีหนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แล้วก็บวกกันค่ะ เป็นสิบหก สังเกตไหมคะว่าตั้งแต่หนึ่งมาหาสามนี่มันห่างกันอยู่สอง สามมาห้าก็ห่างกันอยู่สอง ห้ามาเจ็ดก็ห่างกันอยู่สอง แสดงว่าเราจะต้องเพิ่มขึ้นทีละสองใช่ไหมคะ เรามาดูค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าต้องการเรียงแปดชั้นนะคะ จะต้องใช้หมอนขวานเท่าไหร่ ก็เอาตั้งแต่หนึ่งนะคะ ไปจนถึงสิบห้าค่ะ ทำไมต้องเป็นสิบห้าครับ เพราะว่ามันมีทั้งหมด มันจะห่างกันทีละสอง เราจะต้องเพิ่มสองไปเรื่อยๆ จนถึงแปดจำนวน อันนี้ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เพราะว่าหนึ่งมาสามมันก็ห่างกันอยู่สอง แล้วก็คือเราบวกสองขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ รวมกันนะคะก็จะเป็นหกสิบสี่ใบ อันนี้ก็คือคำตอบที่หนึ่งได้ไปแล้ว ถ้าแปดชั้นจะต้องใช้หกสิบสี่ใบนะคะ ต่อไปถ้าเรียงสิบชั้น ต้องทำไงคะ สิบชั้นก็คือเป็นหนึ่งร้อยนั่นเอง ทำไมต้องเป็นสิบชั้นก็ของเดิมเป็นสิบห้าแล้วใช่ไหมคะ แปด แล้วก็บวกไปอีกสองจำนวนก็เป็นสิบเจ็ด สิบเก้า เพราะว่ามันจะต้องเพิ่มขึ้นทีละสอง ทีละสองไปเรื่อยๆ บวกกันออกมาเป็นหนึ่งร้อยใบ เพราะว่าคำตอบที่สองเขาเขาให้เราหาว่าหนึ่งร้อยใบมันจะเรียงได้กี่ชั้นใช่ไหม เรามาดูค่ะ หนึ่งร้อยใบจะเรียงได้เท่าไหร่นะคะ สิบเก้าชั้นนั่นเองก็ตอบนะคะ ตอบเป็นเลขไทยค่ะ คำตอบที่หนึ่งจะต้องใช้หมอนขวาง หกสิบสี่ใบ คำตอบที่สองนะคะ จะเรียงได้ทั้งหมดสิบชั้น แต่ละชั้นมีอะไรคะ ชั้นล่างสุดก็คือสิบเก้าใบนั่นเองค่ะ ตอบเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนะคะ เรามาดูข้อที่สามต่อนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าจรัญค่ะ เข้าเป็นพนักงานบริษัทนะคะ แห่งหนึ่ง ได้รับเงินเดือนเดือนละ เก้าพัน บาท และทางบริษัทค่ะ จะปรับเงินเดือนขึ้นทุกๆปี ปีละ สองร้อยห้าสิบ บาท ในเจ็ดปีจรัญจะได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่ แสดงว่าในการปรับปีแรกนะคะ เราจะไม่มีการปรับ เราจะเริ่มปรับขึ้นก็คือปีที่สองก็คือบวกสองไปเรื่อยๆ เริ่มบวกไปจนถึงเจ็ดนะคะ เรามาดูค่ะ ว่าวิธีคิดจะเป็นยังไงนะคะ ปีที่หนึ่งค่ะ จรัญได้รับเงินเดือน เก้าพัน บาท ไม่มีการปรับนะคะ ต่อไปค่ะ ปีที่สองได้รับเงินเดือน เก้าพัน บวกกับ สองร้อยห้าสิบ เพราะว่ายังไงคะ เพราะว่าจะเริ่มทำการปรับเงินเดือนแล้ว เท่ากับค่ะ เก้าพัน บวกกับ หนึ่ง มาจากไหน หนึ่ง ก็คือจำนวนปีแรกนะคะ ก็คือปีก่อนหน้านี้ของปีที่หนึ่งก็คือ ตรงนี้นะคะ คูณกับ สองร้อยห้าสิบ ก็บวกกันออกมาค่ะ เท่ากับเท่าไหร่ ต่อไปนะคะ เราจะต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ปีที่สาม เก้าพัน บวกกับ สองร้อยห้าสิบ สองครั้งนะคะ แสดงว่าเขาปรับขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วเนาะ ก็เท่ากับค่ะ เก้าพัน บวกกับ สอง คูณกับ สองร้อยห้าสิบ นะคะ หน่วยเป็นบาทนะ ปีที่สี่ค่ะ จรัญนะคะ ได้เงินเดือน เก้าพัน บวกกับ สองร้อยห้าสิบสาม ครั้ง แสดงว่าครั้งนี้ปรับเป็นครั้งที่สามแล้ว เก้าพัน บวกกับ ในวงเล็บนะคะ สาม คูณกับ สองร้อยห้าสิบ โจทย์เขาถามว่ายังไง ถ้าเป็น เจ็ด ปีใช่ไหมคะ ต่อค่ะ ถ้าเป็น เจ็ด ปี ปรับขึ้นนะคะ เราจะมาดูค่ะ แสดงว่าใน เจ็ด ปีนะคะ จรัญจะปรับเงินเดือนเป็นครั้งที่เท่าไหร่ เป็นครั้งที่หกนั่นเองค่ะจรัญได้รับเงินเดือนนะคะ เดือนละ เก้าพัน แสดงว่าปรับเป็นครั้งที่หกก็ต้อง หก คูณกับ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ คูณกันออกมานะคะ ได้อยู่ที่เท่าไหร่นะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นั่นเองค่ะ หนูก็ต้องตอบ หนึ่งหมื่นห้าร้อย เป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนะคะ เราไปดูต่อค่ะ ในข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่นะคะ โจทย์มีอยู่ว่าแม่เรียงขนมน้ำดอกไม้ ใส่ถาดเป็นชั้นมีลักษณะดังนี้นะคะ ดังรูปถาดละหกชั้น โอเค แสดงว่าจะมีทั้งหมดหกชั้น จำนวนสามถาดต้องมีการคูณเข้าไปด้วยสามนะคะ หาจำนวนชั้นที่หกแล้วก็ต้องคูณสามเข้าไปด้วย แม่เรียงขนมใส่ถาดทั้งหมดกี่ชิ้น โอเค หาในหนึ่งถาดก่อน พอหาเสร็จก็ต้องไปคูณสามเข้านะคะ เรามาดูค่ะ ชั้นที่หนึ่งนะคะ ชั้นที่หนึ่งก็มีหนึ่งไหม ไม่มี ชั้นที่หนึ่งนะคะ เป็นสอง หนึ่งคูณกับสองเป็นสองค่ะ สังเกตนะคะ ตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะ ตรงตัวคูณค่ะ จะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งในจำนวนของชั้นนั้น อย่างเช่นชั้นที่หนึ่ง เพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นสอง ชั้นที่สองเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นสามนะคะ ก็เป็นหกชิ้น ชั้นที่สามก็เอาจำนวนชั้นคูณกับ จำนวนชั้นบวกอีกหนึ่งเป็นสิบสองนะคะ ก็คูณกันไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงชั้นที่หก ชั้นที่หกก็เป็นหกคูณกับเจ็ดเป็นสี่สิบสอง สี่สิบสองชิ้นใช่ไหม ยังไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเราจะต้องทำไงในหนึ่งถาด เอามารวมกันค่ะ เอาสองบวกหกบวกสิบสองบวกยี่สิบบวกสามสิบบวกสี่สิบสองนะคะ บวกกันออกมาแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองชิ้น เราจะต้องเอาหนึ่งร้อยสิบสองตรงนี้ไปคูณเข้ากับสามค่ะ แม่เรียงขนมใส่ถาดทั้งหมดนะคะ สามถาด สามคูณกับหนึ่งร้อยสิบสองเท่ากับสามร้อยสามสิบหกชิ้น ตอบเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดต่อนะคะ หน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ หน้าสุดท้ายของเล่มนี้แล้วนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ พิมพ์ต้องการซื้อจักรยานในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จึงเก็บเงินทุกสัปดาห์ค่ะ สัปดาห์ละสามสิบห้าบาทนะคะ และแม่จะจ่ายสมทบด้วยค่ะ ให้สัปดาห์แรก สิบห้า บาท แสดงว่าจะต้องมีการสมทบทุกสัปดาห์นะคะ สิบห้า บาท สัปดาห์ที่สองเป็น สามสิบ บาท สัปดาห์ที่สาม สี่สิบห้า บาท ไปเรื่อยๆนะคะ ถึงสัปดาห์ที่สี่ หกสิบ บาทนะคะ เช่นนี้ไปเรื่อยๆก็คือสังเกตนะคะ สิบห้า มา สามสิบ มันบวกเพิ่มทีละ สิบห้า สิบห้า เหมือนกัน แสดงว่าเราจะต้องมีการบวกเพิ่มทีละ สิบห้า นะคะ แม่จะบวกเพิ่มให้พิมพ์อีก สิบห้า บาท ทุกๆสัปดาห์ก็คือก็ต้องไล่ลงมานะคะ พิมพ์ต้องเก็บเงินอย่างน้อยกี่สัปดาห์ ซึ่งเมื่อรวมกับเงินที่แม่สมทบให้แล้วนะคะ เรามาดูวิธีคิดกันนะคะ วิธีคิดก็คือพิมพ์มีเท่าไหร่นะ สามสิบห้า บาท แม่ให้สัปดาห์ละ สิบห้า บาท บวกกันเป็นเท่าไหร่คะ บวกกันออกมาแล้วจะอยู่ที่เท่าไหร่ สัปดาห์แรกนะคะ จะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทใช่ไหมคะ แสดงว่า เราจะต้องดูค่ะ เอา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตั้งหารกับเท่าไหร่นะ ห้าสิบ ก็ต้องดูค่ะว่ามันจะไปเท่าไหร่นะ ค่อยๆคูณกันไป ตารางนะคะ คุณครูทำให้แล้ว สัปดาห์ที่แรกนะคะ เงินของพิมพ์ สามสิบห้า บาท ตรงนี้ก็คือสัปดาห์ที่หนึ่ง คูณกับ สิบห้า ก็คือเงินของแม่นั่นเอง ก็คือ สิบห้า รวมกันเป็น ห้าสิบ เงินของพิมพ์กับเงินของแม่ ในวงเล็บนะคะ ตรงนี้จะเป็นเงินของแม่ ต่อไปค่ะ สัปดาห์ที่สอง พิมพ์ สามสิบห้า บาทเหมือนเดิม สัปดาห์ที่สอง แม่ให้ สิบห้า บาทเหมือนเดิมทุกๆสัปดาห์เป็น สามสิบ รวมกัน ตรงนี้นะคะ เราจะต้องเอายอดสะสมจากสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ ผลรวมกันนะคะ เอาลงมาเขียนข้างหน้าตลอด บวกกับยอดเงินของพิมพ์ทุกๆสัปดาห์ แล้วก็เอาตรงนี้ค่ะ มาเขียนเป็น สองคูณห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้า สัปดาห์ที่สอง ยอดเงินสะสมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ทำอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ก็คูณไปเรื่อยๆนะคะ ก็เอาแม่สิบห้าทั้งหมดค่ะ มาเป็น ยกแม่สิบห้าสุดยกสุดคูณแม่สิบห้าทั้งหมดนะคะมาเป็นเงินของแม่นะคะเพราะว่าจะต้องใช้สิบสองสัปดาห์นั่นเอง เรามาดูนะคะต่อไป ตรงนี้นะคะยอดรวมเราจะต้องเอามาเขียนข้างหน้าเสมอ แล้วก็บวกกับสามสิบห้าบาท บวกกับสามสิบห้าบาทเสร็จแล้วก็ต้องในวงเล็บค่ะเอาจำนวนเงินของแม่นะคะมาเขียนลงไปแล้วก็บวกกันลงมานะคะบวกกันไปเรื่อยๆจนถึงสัปดาห์ที่สิบสอง สัปดาห์ที่สิบสองนะคะพิมพ์สามสิบห้าบาทแม่ก็คือสิบสองคูณกับสิบห้า สิบห้าก็คือจำนวนเงินแม่ที่ออกให้พิมพ์ทุกๆสัปดาห์ไปเรื่อยๆเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ยอดยกมาค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพัน ก็ยอดยกมานะคะ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บวกกับสามสิบห้าค่ะ แล้วก็ เอาจำนวนยอดเงินของคุณแม่นะคะมาสิบสองคูณกับสิบห้าเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถึงมันจะเกินก็ไม่เป็นไรนะคะดีกว่าขาดเพราะว่าหนึ่งถ้าจะเป็นสิบเอ็ด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า มันถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไหมยังไม่ถึงใช่ไหมคะแต่ตรงสัปดาห์ที่สิบสองมันเกินไปเท่าไหร่มันเกินไปหนึ่งร้อยบาทก็ดีกว่านะคะเกินดีกว่าขาดนะคะดังนั้นพิมพ์ต้องเก็บเงินอย่างน้อยสิบสองสัปดาห์ถึงจะสามารถซื้อจักรยานคันนี้ได้ตอบสิบสองสัปดาห์เป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนะคะ คลิปนี้นะคะคุณครูไม่มีการบ้านให้เราแล้วค่ะเพราะว่าเราเรียนจบไปแล้วนะคะเล่มที่หนึ่งสำหรับคลิปหน้านะคะเราอาจจะไปขึ้นเล่มใหม่นะคะก็คือเล่มที่สองค่ะให้นักเรียนเตรียมเล่มที่สองให้พร้อมนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ